วหนึ่งคันครับ มาปักปุย
เอิร์ธ นี่เป็นเพื่อนด้วยนะ
ใครคนไหน
นี่ครับและคู่ตบของเขาครับน้องเอิร์ธ
เคซี่กับเอิร์ธเป็นเพื่อนกันเหรอ อ้าว ไอ้เพื่อนกันตบกัน
ชิงเงินรางวัล 10,000 บาททิ้งคำว่าเพื่อนไว้ก่อนครับ
เอาล่ะมันจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นครับ10,000 นี้
แค่คนเดียวนะครับ เป็นเพื่อนกันแต่ว่าคนใดคนหนึ่งจะกลับบ้านด้วยเงินรางวัล 10,000 บาทนะครับ เห็นนะ ต้องไปชิงกับฟิวอีกคนนึงนะไม่ใครก็ใครนะกติกาทราบกันดีนะครับ จะทอยนะครับว่าใครจะได้เลือก ครับนะครับ น้องเอิร์ธนะครับเลือกก้อยนะครับ
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะฮะ
ตัวครับ เครซี่ให้เอิร์ธตบก่อนนะครับโอเคครับเตรียมตัวครับปะแป้ง ระยะ
พี่ขอทีมปฐมพยาบาลหน่อยครับพี่โย่งไม่ลมแล้ว เรียกรถ
มียาดมไหม มาเร็วหนึ่งคันครับมาเร็วหนึ่งคัน มาเร็วหนึ่ง
เป็นไงบ้าง แรงดีนะ
น้องเครซี่พร้อมครับขอเสียงตบมือให้เครซี่ด้วยครับ
มาแล้วฮะ ปะแป้งหน่อยครับเคซี่ เนื้อเน้นๆครับ
พร้อมนะครับวัดระยะครับ
เสยผมให้เขาหน่อยเดี๋ยวมันติดผมเสยให้เขาหน่อย จัดไปครับ ง้างหนึ่ง ง้างสอง ปักปุย
หลับตาเสียทีละ
ดังฟังชัด
โอ้โห แม่งไม่รู้ทั้งแปะทั้งซิมเลยชั่วโมงเนี้ย
เอาละครับเอิร์ธครับ เชียร์คนชื่อเดียวกันเว้ย
เก็บเข้าหน้าเข้ามาเพื่อน เดี๋ยวเราจะประเคนให้
ง้างหนึ่ง ง้างสอง
นิ่ง
โอ้ย ฝุ่นฟุ้งเลย
ผมว่า
เคซี่บอกสบายสบาย
ครั้งเมื่อกี้แน่นกว่าฮะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ครับขอนั่งพักแป๊บหนึ่ง
โอ้โห
ชิวๆครับ
ชิวชิ
ชิวๆฮะ
ชิวชิวๆนะ
ไอสัตว์เพื่อนมึงจะชุบแป้งทอดอยู่แล้วเนี่ย แป้งเต็มตัวเลยเฮียนี่มึงโปรโมทผลิตภัณฑ์โคโดโมะเนี่ย
ชอบใจชอบใจ
เป็นไงบ้าง
ผมไปกับเด็ก
ดูคนตกกันชอบใจ
โอ้โห
นะ
กูยอมแม่งเลยอะ
เริ่มมีน้ำโหแล้วครับเพื่อนก็เพื่อนเถอะ
เริ่มมีน้ำโหแล้ว กลับบ้านไปมีบล็อกเฟซกันบ้างอะ
ตบที่สองของเคซี่ครับ
ผมแม่งตบเป็นโคตรเป๊ะอะ สอง โอ้ โห อปฏิเทเทนาเลยอะ
เป็นไงบ้าง
หวานเป็นลมครับผมเป็นคนพาหวานไปหาหมอแต่ตอนนี้มีใครพาพี่ยอดไป
ไหวไหม ไหวอยู่นะ
กูอยากจะพูดคำเดียวเลยอะสารนังคัจฉามิในชั่วโมงนี้ไอ้เหี้ย
หาหมอ
เป็นไงบ้างเพื่อนเรา อาการไม่ค่อยดีละ
เต็มที่ครับ
เฮ้ยเพื่อนโกรธเพื่อนบ้างไหม
โอเค
ไม่โกรธไอ้สัตว์แต่อยากเลิกคบ กูรู้มึงอยากจะพูดอย่างนี้
โอเคครับขอเชิญนักตบมาฟังผลการตัดสินนะครับ ผลการตัดสินตบที่หนึ่งของเอิร์ธนะครับผ่านครับ
เอาละครับ
ตบที่หนึ่งของเครซี่ครับผ่านครับ ตบที่สองของเอิร์ธ ผ่านครับ ตบที่สองของเครซี่ผ่านอีกเช่นกันครับผลการตัดสินนะครับผู้ที่ตบสวยตบแรงและผู้ที่มีอาการนะครับเป็นผู้แพ้นะครับผู้ชนะก็คือ เครซี่ครับเอา
เอาผมเป็นกำลังใจให้เอิร์ธด้วยนะฮะ
สุดยอด ขอโทษขอโพยกันขอโทษขอโพยกัน
ครับเข้าไปชิงเงินรางวัล 10,000 บาทนะครับกับน้องฟิวในรอบชิงนะครับ
มันไวเกินไปฮะสำหรับเพื่อน
เรามาติดตามชมกันนะครับในช่วงท้ายของรายการ
นี่ก็จะให้ยิ้มโชว์กัน